สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตู้แบ่งปันบอนสีกันเช่นเคยนะครับ มีหลากหลายราคานะครับเดี๋ยวเริ่มจากราคา 30 บาทกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับ เอาไปที่ 30 บาทนะ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ออกลายๆนะใบออกป้อมๆนะครับตัวนี้ ก็เอาไปที่ 30 บาท ตัวนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ ก็ไปที่ 30 บาทนะครับ ลูกไม้เมล็ด อันนี้เป็นลูกของม่วงมงคลนะครับ เป็นลูกไม้ม่วงมงคลนะ ก็ไปที่ 30 บาทครับใบใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ 30 บาท อันนี้เป็นดาริกานะครับ ดาริกาก็ไปที่ 30 บาท อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดเม็ดชมพูแบบนี้นะ ก็เอาไปที่ 30 บาทครับ ออกลายๆนะ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับ ด่างมาประมาณนี้นะหน้าเข้มๆครับเอาไปที่ 30 บาท อันนี้ก็จะเป็นนางฟ้าจำแลงนะครับ 30 บาท อันนี้เป็น อะไรนะมนบางแสนนะครับตรงนี้ไม่ป้ายนะ เป็นลุ้นป้ายนะเอาไปที่ 30 บาท พรพุทธะนะครับ 30 บาทนะ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ หน้าดำเข้มเข้มๆเลยนะ ก็เอาไปที่ 30 บาท นี่ก็ลูกไม้เมล็ดนะครับ ออกใบป้อมกลมแล้วต้นนี้ ก็เอาไปที่ 30 บาทครับ มณีเมขลาครับ หน้าแดงเข้มๆเลยนะตอนนี้ก็ไปที่ 30 บาท นี่ก็จะเป็นลูกไม้ลายอึ่งนะครับ ติดด่างมานิดหน่อยนะ ก็ไปที่ 30 บาทนะครับ มี2กระถางนะ ติดด่างแบบนี้นิดหน่อยนะครับ ลูกไม้ลายอึ่ง ถางละ30 บาท ต่อไปราคา 40 บาทนะครับ อันนี้เป็น ดาวประกายพฤกษ์นะครับ เอาไปที่ 40 บาทนะครับ ดาวประกายพฤกษ์ วันเสาร์นะครับใบกลมๆนะหน้าดำๆนะครับวันเสาร์40 บาท หยกราชินีครับต้นนี้เปิดด่างเหลืองมาสวยเลยนะไปที่40 บาทครับ ทองจันทร์นะครับทองจันทร์ก็40 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ของปีศาจแดงนะครับติดด่างทุกใบนะลูกไม้ต้นนี้ก็เอาไปที่40 บาทครับ นี่เป็นนายท้องเหม็นครับ40 บาท อันนี้เป็นรัศมีเงินนะครับ รัศมีเงินก็เอาไปที่40 บาท ลูกไม้ใบกลมชมพูนะครับต้นนี้ก็เอาไปที่40 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใบกลมหน้าเผลอๆนะครับต้นนี้เอาไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็นหนุมานคลองเมืองนะครับ40 บาท ราศีมีนครับต้นนี้ก็ไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็นใบหอกครับใบหอกคาตานะเอาไปที่40 บาท อันนี้เป็นเดทินี่ครับเดทินี่ก็เอาไปที่40 บาทครับ อันนี้มณีเมืองนนท์นะครับติดด่างทุกใบนะมณีเมืองนนท์แผงนะครับก็ให้ไปที่40 บาท หลวงพ่อพูนครับ ตัวนี้แผงเป็นใบไผ่นะหลวงพ่อพูน เอาไปที่40 บาทครับ ลูกไม้ ด่างเปอะๆนะครับเขาจะเป็นลูกไม้ออกป้ายๆนะก็เอาไปที่40 บาทนะครับ ไก่เศรษฐีครับ40 บาท อันนี้เป็นเพชรศรีปทุมนะครับเป็นไม้กัดลายสวยๆเลยนะต้นนี้ก็ไปที่40 บาทครับ ถ้วยอัคนีนะครับเป็นไม้กาบใบถ้วยนะชื่อว่าถ้วยอัคนีนะครับเอาไปที่40 บาท ดารานพรัตน์ครับตัวนี้ด่างสวยก็เอาไปที่40 บาทครับ หน้าเข้มๆเลยนะ อันนี้เป็นพระนางสุจิตตานะครับกัดสีมาแล้วนะ ก็ให้ไปที่40 บาทนะครับพระนางสุจิตตา มี2กระถางนะกัดลายมาแล้วนะครับ ที่40 บาท นางรักสดครับไซส์โตเลยนะตัวนี้ เอาไปที่40 บาทครับ นี่เป็นลูกไม้นะลูกไม้ใบป้อมกลมนะมีด่างด้วยแล้วก็ใบเขาลายๆนะครับ ออกป้อมกลมนะ ก็ให้ไปที่40 บาทครับลูกไม้ บุษลินครับต้นนี้เอาไปที่40 บาท มือทองครับ มือทองสวยๆก็ไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็นเทพพสุธานะครับ ก็เอาไปที่40 บาทครับสวยๆเลย สะพานข้ามแม่น้ำแควครับต้นนี้ก็เอาไปที่40 บาท นี่เป็นลูกไม้ใบหอกชมพูนะ เป็นลูกไม้ใบหอกด่างชมพูนะครับ สวยๆเลยเอาไปที่40 บาทพอครับ ฟอร์มใหญ่แล้วนะต้นนี้ เศรษฐีพันล้านครับนี่ใบใหม่ออกมาครับครึ่งนี้นะต้นนี้ก็เอาไปที่40 บาทครับเศรษฐีพันล้าน อันนี้จะเป็นไม้ราคา50 บาทนะครับ อันนี้เป็นสีเลือกงามครับไซส์ใหญ่เลยนะ แต่ไม้อยู่ในกระถาง4นะครับเอาไปเปลี่ยนใส่8ใส่10ได้เลยครับต้นนี้ สีเลือกงามเอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นเทพบุตรครับ ด่างม่วงสวยๆเลยนะเทพบุตรเป็นตัวเทพบุตรแผงด่างนะครับ เอาไปที่50 บาทนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะเทพบุตรนะครับ อันนี้เป็นเงินทองนาคนะครับ เงินทองนาคก็เอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นไม้ใหม่นะครับ เป็นลูกทศกัณฐ์กับสาวนครชัยศรีนะ ด่างเหลืองนะครับ โตขึ้นเขาจะเหลืองอมม่วงเลยนะ เอาไปที่50 บาทนะครับ แบ่งเป็น1ต้นนะ เป็นต้นแยกหน่อด้วยครับต้นนี้ เป็นลูกของทศกัณฐ์นะครับ อันนี้เป็นบลูเบิร์ดครับบลูเบิร์ดก็ไปที่50 บาท อันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ไม้ใบกลมโตขึ้นเขาจะกัดแดงนะครับ วันศุกร์ก็ไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นฮาร์ดบีทครับ ฮาร์ดบีทลายนี้ผมให้ไปที่50 บาทนะครับ บังเกิดเกล้าครับตัวนี้ก็ใบใหม่ออกมาครับครึ่งเลยนะ เอาไปที่50 บาทครับบังเกิดเกล้า หมอชาญยุทธครับใบกลมป้ายนะครับ หมอชาญยุทธก็เอาไปที่50 บาทครับสวยๆเลยนะต้นนี้ อันนี้เป็น ร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยป้ายม่วงนะครับ เอาไปที่50 บาทครับร่ำรวย ดาราลายไฟครับป้ายมาสวยๆนะต้นนี้ก็เอาไปที่50 บาท นี่เป็นอึ่งสยามนะครับ อึ่งสยามก็เอาไปที่50 บาท อันนี้เพชรสุวรรณโชตินะ สวยๆครับเอาไปที่50 บาทครับเพชรสุวรรณโชติ โชคเพิ่มทรัพย์ครับ ตัวนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะ เอาไปที่50 บาทครับ เทพสายลุงครับสวยๆเลยตัวนี้ก็เอาไปที่50 บาท ทองสยามแผงครับ ด่างสวยๆก็ไปที่50 บาท ราศีสิงห์ครับด่างทุกใบนะตัวนี้ก็ไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นทศกัณฐ์ลงสวนนะครับ ด่างสวยๆทุกใบนะครับตัวนี้เอาไปที่50 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะ เป็นมีดแรกที่ผมผ่ามานะครับ ลูกไม้มณีล้อมเพชรก็เอาไปที่50 บาทครับ ด่างสวยๆนะ กอเกตแผงแดงนะครับตัวนี้เป็นกอเกตแผงนะ ก็ให้ไปที่50 บาทนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีริมนาคนะครับ ถ้าชื่อเศรษฐีริมนาคก็ไปที่50 บาทครับกำปั่นทองครับ ด่างสวยๆก็ไปที่50 บาทครับกำปั่นทอง อันนี้เป็นเกสรภูมิลินนะครับต้นนี้สวยๆสะดือแดงๆนะ เอาไปที่70 บาทนะครับ เกสรภูมิลิน ตัวนี้เป็นมหานครนะครับ ด่างในสวยๆนะ มหานคร เป็นไม้ทำยากนะครับ ตัวนี้ขอที่100นะครับ มหานคร อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับ เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะ เอาไปที่120 บาทนะครับศิลาหุ้มทองสวยๆเลย120 บาท ฉัตรทินกรนะครับอ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นฉัตรบวรนะครับ เป็นตัวใบกลมป้ายนะ อันนี้ใบกลมบล็อกเลยครับ ป้ายเขียวๆแบบนี้ ฉัตรบวรเอาไปที่250นะครับ ไม้เปลี่ยนไปลงกระถาง5ถัง6ได้แล้วนะครับ เขาล้นสีมากๆนะ มี2กระถางนะครับกำลังน่ารักเลยนะ ฉัตรบวรนะครับ250 บาท อันนี้เป็นปีศาจแดงแผงนะครับ ปีศาจแดงแผงต้นนี้เอาไปที่250 บาทนะครับ เป็นตัวแผงด่างขาวนะ มันช้ำๆนะ อันนี้เป็น วิมานรักนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะไม้แบบล้น5 นิ้วแล้วนะครับ กัดสีมาสวยแล้วนะวิมานรัก เอาไปที่150 บาทนะครับวิมานรักนะ เดี๋ยวไปดูตู้อีกสักหนึ่งตู้นะครับ กลับมาดูตู้นี้กันนิดหน่อยนะครับ เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับตู้นี้กระถาง5 นิ้ว อันนี้เป็น ลูกไม้นะครับ เป็นไม้กระถาง6 นิ้วเลยนะลูกไม้ต้นนี้ น่าจะมีหัวแล้วครับนานแล้วนะ กับลายชมพูหวานๆนะครับ เอาไปที่150 บาทแล้วกันครับไม้กระถาง6 นิ้วเลยนะ ขอ150 บาท อันนี้ก็จะเป็นมอนเทเล่นะครับ มอนเทเล่ ตัวนี้เอาไปที่400 บาทนะครับไม้กระถาง5 นิ้วนะ มอนเทเล่ อันนี้เป็น แรมจันนะครับนี่เป็นไม้ใบ กลมเหลืองนะไม้กลมเหลือง แรมจันต้นนี้เอาไปที่250แล้วกันครับแบ่งไปแบบเบาๆเลยนะไม้แบบล้น5มากๆแล้วนะครับ น่าจะใกล้มีหัวแล้วด้วยนะ แรมจันนะครับ อันนี้เป็น รัตนเทพนะครับ รัตนเทพต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะ ล้น5 นิ้วแล้วนะครับ ติดด่างมีหลุดบ้างนะครับแต่ก็ส่วนมากก็จะด่างทุกใบนะ แรมจันทร์ อันนี้เป็นเกสรฟุ้งนะครับ ใบใหม่ออกมาด่างโหดๆเลยนะ เกสรฟุ้งเอาไปที่150 บาทนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์เมืองลาดนะครับ สวยๆนะไม้ล้นกระถาง5 นิ้วครึ่งแล้วนะครับเอาไปเปลี่ยนใส่8ใส่10ได้เลยนะตัวนี้เป็นไม้ก้านแข็งสวยๆนะ เสน่ห์เมืองลาดเอาไปที่200 บาทครับ อันนี้เป็นกอกเกตนะครับ กอกเกต กระถาง5 นิ้วครึ่งนะ กอกเกตต้นนี้เอาไปที่120 บาทนะครับด่างมาประมาณนี้เป็นตัวเจน2นะ เขาจะด่างขึ้นเรื่อยๆนะครับกอกเกต อันนี้เป็นเรนูนครนะครับ กระถาง5 นิ้วนะต้นนี้ เรนูนครต้นนี้เอาไปที่120 บาทนะครับติดด่างทุกใบนะ เป็นตัวด่างแดงๆด้วยนะครับ ขอที่120 บาทพอ เรนูนคร ตัวนี้เป็น ลูกไม้เมล็ดนะครับ ด่างเม็ดป้ายๆด้วยนะ ลูกไม้เมล็ดต้นนี้เอาไปที่400 บาทนะครับขายสิทธิ์ไปเลยนะสวยๆครับ อันนี้ลืมชื่อครับเอาไว้กัน นึกชื่อไม่ออกครับ อันนี้เป็น จันนาคานะครับ จันนาคากระถาง6 นิ้วล้นๆเลยนะ เอาไปที่500 บาทนะครับจันนาคานะ ไม้สวยอีกหนึ่งตัวนะครับจันนาคา อันนี้เป็นปีศาจแดงลูกตาลนะครับ ลูกตาลกำลังมาแรงนะครับตอนนี้ เอาไปที่800 บาทนะครับปีศาจแดงลูกตาลนะ อันนี้ก็ธิดาลูซิเฟอร์นะครับ เป็นตัวหน้าด่างมิ้นสวยๆเลยนะ ลูซิเฟอร์ก็ไปที่800นะครับ ไม้ผมอัพกระถาง6 นิ้วไว้นะ อันนี้ก็มอนทาเล่ครับต้นนี้สวยมากเป็นไม้ ก้านแข็งมากๆเลยนะครับมอนทาเล่เหมาะที่จะไปตั้งแม่พันธุ์นะครับ ด่างสวยครับต้นนี้เอาไปที่500 บาทพอไม้ใกล้มีหัวแล้วนะ500 บาทนะครับ มอนทาเล่ ครับไลน์นี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะครับ สนใจต้นไหนโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ ก็จะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่50 บาทนะครับ สะดวกเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนก็50 บาทเท่ากันครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ